สอบเข้าม.4 ข้อที่ 1 เขาถามว่าข้อใดเนาะไม่เป็นความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้าจำได้ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้พีทาโกรัสมาช่วยนะครับ ก็คือด้านที่ยาวที่สุดเนี่ย c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองอันนี้เราก็ต้องเช็คทุกตัวเลือกเลยมี 4 ตัวเลือก แต่ถ้าใครเช็คเนี่ยจริงๆเลขโอ้โหมหาศาลเลยนะครับครูว่าคิดเอาง่ายๆเลยนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเราพยายามทอนให้มันเป็นเลขที่น้อยนะครับ ก็คือหาตัวมาหารนั่นเองหาตัวมาหาร อย่างเช่นอันแรกก่อนเนาะเราลองเอาอะไรหารได้อะ24 70 48 หาร 2 ได้ถูกไหมข้อแรกมี 24 70 78 ถ้าเราหาร 2 ก็จะได้เป็นอะไรเอ่ยได้เป็น 12 35 39อ่ะเก็บไว้ก่อนเลขก็ยังเยอะอยู่เนาะเราไม่ต้องรีบตรวจเราไปตรวจข้ออื่นต่อ 42 56 70 อันนี้เราใช้แม่ 7 ได้ 7 6 7 8 70อ่ะมันก็จะเป็นอะไร 7 6 42 7 8 56 70 เป็น 70 เราก็เปลี่ยนอีกเพราะว่ามันเป็นเลขคู่ใช้แม่ 2 ตัดได้ก็ได้เลข 3 เลข 4 แล้วก็ 10 หาร 2 ได้ 5 ได้ 3 4 5 อันนี้ถ้าใครจำได้นะครับ อันนี้คือสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง เรา 5กำลัง2เท่ากับ3กำลัง2บวก4กำลัง2ก็ได้ 25 เท่ากับ9บวก16 ถ้าสังเกตฝั่งนี้ได้ 25 เท่ากัน ถ้าอย่างนี้เนี่ยเราก็รู้ว่าไอ้รูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแสดงว่าข้อ 2 ใช้ได้เนาะ ข้อถามว่าข้อใดไม่เป็นเนาะแล้วเราก็ไปต่อข้อถัดมา 36 48 แล้วก็ 60 อันนี้ใช้ 12 ตัดเลยแล้วกัน 12 3 36 12 4 48 12 5 60อ่ะได้ 3 4 5 แสดงว่าเป็นมุมฉากอันนี้ใช้ได้ ต่อมาข้อตัวเลือกที่ 4 เนาะ27 36 45 อันนี้ใช้แม่ 9 ถูกกันแล้ว9 3 27 9 4 36 9 5 45 ได้ 3 4 5 อีกแล้ว แสดงว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยทั้งหมด 3 รูป เพราะฉะนั้นข้อ 1 ก็เป็นโดยอัตโนมัติเนาะว่าไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉาก ข้อนี้ก็เลยตอบตัวเลือกที่ 1 นั่นเอง